ใส่กันยับระหว่างผู้จ้าง คนคอมเมนต์กับหมอลำ350,000พี่น้องคะเกิดดราม่าสนั่นอีกแล้วในวงการหมอลองหมอลำเกิดอะไรขึ้นสาวกุ๊ก
ค่ะ ค่ะ ก็มีการวิจารณ์ถกเถียงกันในเรื่องค่าจ้างหมอลำซิ่งมันแพงไปไหมก็คือหมอลำซิ่งส่วนมากเขาจะเลิกตี
อืม
2เขาบ่ได้สอดแจ้งเขาบ่ได้เบิ่งแบบหมอลำหมู่คณะใหญ่ๆเพราะว่าราคาน่ะมันคือกันเลยกับหมอลำหมู่
อืม
300,000 300,000เท่าไหร่
อืม 350,000
350,000ก็คือเปรียบเทียบแล้วมันก็คือหมอลำหมู่วงใหญ่ๆเปรียบกับหมอลำหมู่วงใหญ่ๆแต่ว่าหมอลำหมู่เขานั่นสอดแจ้งเลยเด้
อืม จ้ะ
ตี 5 6 โมงก็ว่าไปขึ้นอยู่กับเจ้าภาพแต่นี่เขาวิจารณ์หมอลำซิ่งมันสมควรไหมที่จะจ้างในราคา350,000
จ้ะ คือมันเป็นจังซี่พี่น้องคะพอดีว่าสาวไอไปเห็นมาในเพจหมอรำกูรูหมอลำชื่อดังท่านหนึ่งเนาะเพิ่นบอกไว้ประมาณว่าเนี่ยคือยังไม่เป็นเจ้าภาพแต่กำลังจะเป็นเจ้าภาพแล้วโพสต์ถามไปว่าคัน350,000เนี่ยเลิกตี
อืม อืม จ้ะ
2หมู่เจ้าก็ลองคิดเบิ่งกันดีๆเด้อราคานี้จ้างในฮอดหมอลำใหญ่คณะดังๆพร้อมแล้วก็เล่นสอดแจ้งเพิ่นพูดไปแบบนี้
เออ
พอเพิ่นพูดไปแบบนี้สาวกุ๊กมีคนเข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ
ก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันแบบว่าความคิดเห็นไผมันเนาะไปต่างๆนานาเนาะสำหรับคนที่เขามาคอมเมนต์แต่มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าต้นทุน20 บาทกำไร300ทางหมอลำเพิ่นเห็น
อืม อืม
เพิ่นก็เลยเอาคอมเมนต์นี้เข้าไปด่า
อืม
ทำให้เจ้าของคอมเมนต์นี้ก็บ่พอใจค่ะพี่น้องคะก็ได้มีการถกเถียงกันเกิดขึ้นว่าจังใดสาวกุ๊ก
อืม อืม ก็มีการเว้าว่าไปเห็นเมนนี่ตอบกลับกันในกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆแก๊งและคนนี้คือเป็นครูสอนหนังสืออยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองพลถ้าคุณครูผ่านมาเห็นโพสต์นี้ให้คุณครูรู้ไว้นะว่าแค่คุณใส่ชุดสีกากีแล้วจะดูถูกคนอื่นยังไงก็ได้มันไม่ใช่อย่าลืมว่าทุกอย่างมีการลงทุน
อืม
ฉันลงทุนทั้งกายและใจ
อืม
และทั้งชีวิตเพื่อสร้างทุกอย่างเพื่อสร้างตัวเองขึ้นมาฉันยอมเสียบางอย่างเพื่อแลกกับบางอย่างฉันอดฉันทนฉันทำและฉันทำมามากกว่าในสิ่งที่คุณเห็น
อืม อืม
ทุกอย่างมีการลงทุน
อืม
ไม่ใช่แค่10 บาท20 บาทนะคะซื้อของทุกอย่างฉันลงทุนไปแล้วมากกว่า50
อืม
ล้านคุณคิดว่ามันทำกันง่ายๆเหรอคะถ้าความคิดแบบนี้เขาเอิ่นความคิดหมาหมาสีดาหมากะเหลือโตนหมา
อืม อืม
เพราะหมาข่อยฮู้จักความกว่าเจ้า ถ้าความคิดสิต่ำแบบนี้ กะสิไปสอนนักเรียนให้เป็นคนดูถูกคนอีก เห็นเม้นต์นี้รู้สึกว่าคุณไม่เหมาะสมกับการจะสอนคนอื่น คุณเหมาะสมที่จะสอนตัวเองให้เลิกเป็นคนแบบนี้ก่อน อย่าว่าพี่สอนนะคะ ดูถูกกูได้ แต่อย่าให้กูเห็นเม้นต์นะครับตัวเอง ประมาณนี้
คือก็สำหรับหมอลำนะคะ ที่ถูกพูดถึง ที่เพิ่นเอาแคปเม้นต์ของบุคคลนี้ไปโพสต์ เพิ่นก็เว้าแฮงอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ใส่คำหมา คำมึง คำกู แล้วเจ้าของเม้นต์เนี่ยก็เหมือนว่าบ่ยอม พี่น้องขา ทางด้านเพจหมอลำ กูรูหมอลำชื่อดังเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเนาะ สาวกุ๊กเนาะ เรามาฟังทางด้านความคิดเห็นของกูรูหมอลำท่านนี้กันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ดราม่ากันแรงพอสมควรอยู่เลยครับ กับดราม่านะครับผม หมอลำ 350,000 นะครับผม ที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้จั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับ ที่มานะครับ เกิดจากทางเจ้าภาพนะครับ สิว่าเจ้าภาพกะบ่แม่น เพราะว่ายังบ่ทันได้จ้างนะครับ เอิ้นว่าทางวัดแล้วกันนะครับ ทางวัดนะครับ เพิ่นก็โพสต์นะครับ โพสต์ประมาณว่า 350,000 นะครับ แล้วก็เล่นฮอดตี 2 สิจ้างอยู่บ่นะครับผม แล้วก็มีคนมาเม้นนะครับ มีคนมาเม้นว่าต้นทุน 20 กำไร 300 นะครับผม ก็เชิงประมาณว่าแพงโพด แพงโพดโพจั่งซี้นะนะครับผม แต่หมอลำก็เลยมาเห็นนะครับ หมอลำก็เลยมาเห็น ก็แคปคอมเมนต์นะครับ แคปไปสามนะครับ จะมี FC อย่างรุมสาปคอมเมนต์แรงพอสมควรนะครับ กับประมาณแบบ โง่คอมเมนต์ เพิ่นก็บ่ได้ว่า <laughs> คอมเมนต์หมาๆ ความคิดหมาๆ อิหยังประมาณนี้นะครับผม นะฮะ กะบัดนี้รู้สึกเหมือนกับคนเม้นเพิ่นก็จะบ่ยอมความเด้เนาะครับ เพิ่นก็เสียหายจั่งซี้นะ เพิ่นก็เสียหาย นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับ ของดราม่าหมอลำ 350,000 เล่นฮอดตี 2 นะครับผม นะครับ ถามในมุมของผมนะครับ ในมุมของผมนะครับ ก็รู้จักกันนะครับ กับทางวัดก็รู้จัก ทางหมอลำซิ่งก็ถึงบ่ได้สนิทก็ติดตามเพิ่นนะครับ หมอลำซิ่งก็ติดตามเพิ่นอยู่นะครับ เอาตรงๆ ไม่อยากให้น้องหมอลำนะมาวุ่นวายอิหยังกับความคิดอิหยังที่มันเป็นลบๆ อิหยังแบบนี้นะครับ โอเคแหละ มันทำให้เราไม่สบอารมณ์หรือไม่ถูกใจนะครับ แต่ถามว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคนจ้าง ของคนดู ของคนเสพงาน ที่เพิ่นจะบอกว่ามันถูกไป มันแพงไป มันบ่โอเค ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ เลยนะครับผม มากๆ เลยนะครับ คือถ้าคนที่เป็นศิลปินเนี่ยต้องคอยตามทุกคอมเมนต์ทุกประเด็นอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันสิวุ่นวายกับชีวิตไปซื่อๆ บ่มีประโยชน์อีหยังนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเติบโตไปอีกสเต็ปหนึ่ง จะก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่ง บางทีเราต้องก้าวผ่านความคิดเห็นอย่างแบบนี้นะครับ ผมก็ติดตามอยู่เด้ ติดตามน้องเขานะครับ อย่างหน้าเวทีเนี่ย บางทีเนี่ย มีคนเบิ่ง คนในงานเนี่ยมาเว้าอย่างบ่สบอารมณ์เหมือนน่ะ บางเทื่อเพิ่นก็ไล่ออกจากงานก็มีนะ เพิ่นก็ด่าออกไมค์ก็มี ไล่ออกจากงานก็มีนะครับ คือมันก็ดูแปลกๆ อยู่นะครับ มันก็ดูแปลกๆ คือไม่ได้บอกว่าคนเป็นศิลปินเนี่ยจะต้องตั้งรับหรือต้องเป็นผู้ถูกกระทำเสมอไปหรอกนะครับผม แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกจัดการกับความรู้สึกกับอารมณ์ แล้วก็เลือกที่จะวางตัวแบบไหนมากกว่านะครับ โอเค ผมเว้าคลิปนี้ออกไป FC เพิ่นอาจสิมารุมด่าผมก็ได้ ผมก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ บ่ได้ซีเรียส ถือว่าอยู่ในช่วงเพิ่นกำลังพีคแล้วกันนะครับ อยู่ในช่วงเพิ่นกำลังพีคนะครับ คือบางอย่างเนี่ย เวลาเราอยู่ในกลุ่มของ FC หรือกลุ่มคนที่สนับสนุนเรา เพิ่นก็ เฮาเว้าเฮาคิดหยังไปเนี่ย มันก็จะมีแต่คนคอยตาม คนเห็นด้วยนะครับ บางอย่างมันก็สิเฮ็ดให้เฮาเผลอลืมไปนิดนึงนะครับ กับเรื่องของการวางตัวนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากฝากไว้นะครับผม ส่วนพี่น้องมีความเห็นจั่งใดนะครับ คือเรื่องความพึงพอใจเนี่ยในการจ้างศิลปินมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลไง บางคนเขาพึงพอใจจะจ้างเขาก็จ้าง มันไม่ได้ผิดถูกนะครับเนาะ แต่สำหรับคนที่เขามองว่ามันแพงเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะมอง จะแสดงความคิดเห็นนะครับผม เป็นเรื่องปกติมากๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ
จ้ะ อาจารย์สัญชัยทอล์ก แล้วก็บอกว่าเนาะ มันก็ต่างคนต่างความคิดเนาะสาวกุ๊ก
แม่น มันคิดได้ทั้งสองข้อคิด ก็เหมือนกันที่เราไปจะมีแฟนคลับคนหนึ่งมาเปรียบคือกัน คือเฮาไปกินชาบู คือเฮาไปกินผู้บริโภค เฮาก็มีสิทธิ์ที่จะติงได้ จะติได้ว่ามันคุ้มค่าบ่กับค่าเงินที่เฮาไปกิน แล้วก็อีกมุมหนึ่งผู้ผลิตก็คือ เราอุตส่าห์เลือกวัตถุดีๆ เรามีสิทธิ์จะตั้งราคาสูง แต่ก็ มันก็ไม่แบบมันก็คือเขาเอิ้นอิหยังก็นานาจิตตัง
คนละมุมมองเนาะ
คนละมุมมองอืม
จ้ะ อย่างที่อาจารย์สัญชัยบอกว่าบ่มีไผผิดบ่มีไผถูกเพราะว่าผู้ว่าจ้างหมอลำนี่ก็แล้วแต่ความพึงพอใจ
แมนแมน ถูก
ถ้าเพิ่นแพงเพิ่นมักเพิ่นก็จ้าง
แมน
ส่วนถ้าเป็น FC แฟนคลับหมอลำเขาก็มีสิทธิ์ออกสิทธิ์
อืม
ออกเสียงว่าโอ้ยวงนี้แพงโอ้ยวงนี้ถูกโอ้ยวงนี้เล่นดีโอ้ยวงนี้เล่นบ่ดีเนาะ
แมน กับ แมนกับบ่มีผู้ใดถูกผู้ใดผิดเนาะสำหรับเรื่องนี้
แมนจ้ะก็
อ่า
อย่างที่ว่าล่ะค่ะในวงการก็ถ้ายังไงเราจะคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์แบบว่าติเพื่อก่อ
สร้าง อ่า
เนาะอย่าใช้คอมเมนต์กันแรงๆละกันเนาะในวง่การเราก็เป็นทั้ง
ใช
FC แฟนคลับเป็นทั้ง
อืม ใช่
เป็นหมอลำนำเราก็ต้องอาศัย
ใช่
FC แฟนคลับคือกันเนาะสาวกุ๊ก
แม่น ค่ะแม่นว่าการว่าจ้างมันแพง
จ้ะ
กะบ่จ้างก็ไปจ้างวงถูกหมายถึงว่าความพึงพอใจของเจ้าภาพเนาะแค่นั้นเนาะ
จ้ะ ใช่แล้วตัวความพึงพอใจไผมันจ้ะโอเคค่ะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตข่าวไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ